เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เจอกันที่เดิมนะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอากระบะราคาไม่ถึง 500,000 แต่ได้ปีใหม่นะคะ มาให้ FC ของบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ FC น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านเลยนะคะ กับเจ้าแม่กระบะเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้านิสสัน NAVARA ปี 2019 2.5 Black Edition นะคะ คันนี้เกียร์ manual นะคะ ได้สีขาวดำค่ะ FC นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ ได้สีขาวดำนะคะ ออปชั่นเยอะเจ้าของเดิมนะคะ จัดทรงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นไม่ใช่แบบเปลี่ยนแปลงจาก body เดิมนะ ก็จัดทรงมาเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวจ๊ะจ๋าพามาดูรายละเอียดค่ะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ FC ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครจะเอาดอกเบี้ย 2.79 นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ ค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ มาอยู่ที่ 100,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม warranty ได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เราไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะคะเรามาชมความเดิมกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไมล์ 100,000 ราคา 479,000 บาทนะคะ กับสภาพรถที่เดิมนะคะ warranty อยู่แล้วรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ ก็เอามาเสิร์ฟให้คนที่อยากได้ NAVARA จริงๆนะคะ ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้นะคะ เดิมทั้งคันค่ะ ด้านหน้าเดิม ด้านข้างเดิม ภายในเดิมหมดนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวโลโก้ รวมไปถึงทะเบียนเนี่ย ก็ได้ทะเบียนนี้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ FC ฟังก์ชันเยอะค่ะนะคะ ดูความสวยความใหม่นะคะ จากตัวโคมไฟหน้าเนี่ยนะคะ FC ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ จุดเด่นคันนี้มีหลายจุดเลยนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าไปนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาง เรื่องแหลกหลังคา หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ติดมากับตัวรถนะคะอ่ะจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้ามาดูด้านข้างของตัวล้อ ล้อขอบ 18 นะคะ แม็กอลลอยสีดำเงานะคะ ได้ยางเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นยางแบบว่าออฟโรดมานะคะ FC ดูดอกยางจะเอาไปตะกุยโคลนจะเอาไปขึ้นโคงขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ได้สบายเลยคันนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ แค่ยางก็คุ้มแล้วค่ะ FC นะคะ ยางเนี่ยถ้าคันลายนี้นะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะคะ หลายตังค์เหมือนกันนะ FC นะคะ ยางเนี่ยก็ได้ยางปี 2023 เลยนะ ถ้าจ๋าจำไม่ผิดนะ ยางเนี่ยได้ปี 2020ขออภัยค่ะ 22 นะเนี่ยยางปี 2022 ค่ะนะเอาไปใช้งานต่อได้เลย เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะลูกค้าดูได้เลยนะ ที่เพชรยนต์คัดรถให้แล้วไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถไม่เดิมนะคะ สภาพ ซุ้มล้อต่างๆเนี่ยรายละเอียดลูกค้าดูได้จากตัว ตัว รถได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้ามาชมนะคะ ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์นะคะ ลายสาดโคลนนะคะ สติกเกอร์ลายสาดโคลนสีเทาดำตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ สวยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ กระจกนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้า นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มองข้าง LED ก็ที่เปิด Smart Entry เหมือนเดิมค่ะ รอบรายละเอียดรอบคันลูกค้าดูได้เลยนะ ถ้าอยากเข้ามาดูรถเนี่ย ก็นัดจ๊ะจ๋าเข้ามาเลยนะคะ โดย request น้องจ๊ะจ๋าว่าอยากได้คันนี้ เพราะว่าราคามันถูกแค่ 479,000 บาท พร้อมกับแค่ไมล์แค่แสนเดียวนะคะ แต่ได้ปี 19 นะ ผ่อนถูกๆเลยค่ะ FC นะคะ ดีกว่า ก็ได้4ประตูด้วยนะคะดีกว่าขับ cab แล้วแต่ใครชอบเนาะมาดูนะคะ ซุ้มล้อด้านข้างก็เหมือนเดิมนะคะ FC ก็ล้อด้านหลังเจ้าของเดิมเขาก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะจานดัมเบรกนะ จานดัมเบรกก็ ใส่สีแดงนะคะ สกรู6รูเข้ามานะคะ แคสซีเดิมทั้งเส้นนะคะ FC นะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยส่วนใหญ่ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะ FC จ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูเรื่อง body นะคะ เรื่องความเดิมของรถ ซึ่งรถของเพชรยนต์เนี่ยเขาคัดอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถของเรา story ทุกคันตรวจสอบได้หมดเลยนะคะ แต่ใครที่ชอบแบรนด์รองคันนี้ก็ดูดิ อยากให้เห็นอยากให้ได้นะคะ ถ้าชอบก็โทรจองเข้ามาได้เลย ด้านหลังก็จะมีกล้องถอยให้นะคะ ซึ่งเป็นกล้องถอยที่มาจาก standard โรงงานก็ใช้งานได้ปกตินะคะ กล้องก็ไม่มัวนะ กล้องหน้าจอใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ระบบเครื่องเสียงระบบแอร์ต่างๆนี่ใช้งานได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของ liner เป็นของ standard ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ FC นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะ อันนี้คือถ้ารถสปาอีกรอบนึงเนี่ยจะสวยกว่านี้ค่ะ FC ใครอยากได้ก็โทรเข้ามานะคะ รถ NAVARA สภาพเดิมๆนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวาเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยถอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเฉพาะกลุ่มเลยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เลยที่ชอบแบรนด์ NAVARA เนี่ยหนึ่งเลยเขาจะชอบในส่วนของความคุ้มค่า ความประหยัดนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะ ใช้งานยาวๆได้เลย แล้วก็เรื่องช่วงล่างของ NAVARA นะคะ FC หรือว่าลูกค้าคนที่เคยใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าใช้งานดีนะคะ แล้วก็บรรทุกเนี่ยสุดยอดเลยช่วงล่างไม่ต้องกลัวแกว่งไม่ต้องกลัว โคลงนะ ดีจริงๆนะคะ นี่โลโก้สติกเกอร์ก็เดิมๆมาจากโรงงานค่ะ FC รถสวยเกรด A คุณภาพดีต้องเพชรยนต์เลยนะ อยากได้ก็โทรเข้ามา นี่แคสซีเดิมทั้งเส้นค่ะ FC รายละเอียดเวลาน้องจะจ๋ารีวิวนะ FC ก็จะเห็นว่าก็เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูจุดสำคัญของการดูรถมือสองนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของแคสซีนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ตัว body รถนะคะ ว่าสภาพเข้ามาเป็นยังไงนะคะ ราคาสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะจ๊ะจ๋าก็จะให้ลูกค้าชมนะคะแล้วเข้าภายใน นะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ รถคันนี้สภาพช้ำน้อยมากนะ ตัวเบาะนะ FC นะเนี่ยตัวเบาะสภาพเดิมๆเลยนะคะจ๊ะจ๋าขายรถมาเนี่ยสภาพลูกค้าเขาได้ไปเนี่ยต้องพร้อมใช้งานนะคะไม่ได้เอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเราจะเก็บรายละเอียดหรือทำอะไรให้พร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพรบน้ำมันเครื่องเราทำให้ลูกค้าหมดแล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ฟังก์ชันของตัว NAVARA เนี่ยเขาก็ให้เยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์หลัง นะแอร์หลังนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ก็มีให้นะคะคานเสาบีนะคะถ้าลูกค้ากลัวดูได้เลยค่ะนะคะทุกซอกทุกมุมจ้าจ๋าไม่มีบิดเบือนข้อมูล นะคะ FC นะดูได้เลยถ้าอยากได้รถเกรด A ไปที่ไหนกลัวโดนย้อมแมวขายไปที่ไหนแล้วไม่ช่วยดันเคสนะคะมาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าช่วยดูแลเคสให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารตรงที่คนขับนะคะหรือเบาะหน้าคนขับเนี่ย นะคะตัวปี 2019 นี้นะคะ FC นะคะก็จะได้ในส่วนของ Air Auto แล้วนะได้ Air Auto แล้วนะคะตรงนี้หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมองกล้องถอยหลังนะคะระบบวิทยุ FM เชื่อมต่อบลูทูธระบบVCD ก็ใช้งานได้ปกติคันโยกเกียร์หรือว่าถุงหุ้มเกียร์อยู่สภาพเดิมสวยๆค่ะ FC เนาะได้ ตัวปุ่ม Push Start อยู่แล้วค่ะ FC ถ้าเป็นตัวรุ่น Black Edition มาแล้วนะปี 2018-19 เนี่ยเขาจะให้ปุ่ม Push Start หมดเลยนะคะเหยียบคลัตช์เสร็จปุ๊บนะคะเหยียบคลัตช์ นะคะให้สุดแล้วก็กดค้างไว้3วินะคะ FC ก็สตาร์ทได้เลยมาดูไมค์กันนะ หน้าจอแสดงเรือนไมค์ก็เป็นไมค์แท้ไมค์เดิมนะคะ FC นะคะ 112,655 กิโลเมตรนะคะ ทุกวันนี้เราไม่กอไมค์นะคะไม่มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าทุกวันนี้สื่อแรงค่ะ FC นะคะเราลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เองเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ให้ความไว้วางใจลูกค้าได้เนาะนะคะส่วน Headroom นะคะสะอาดสะอ้านนะ FC ฟังก์ชันเขาให้เยอะอยู่แล้วตรงนี้ลูกค้าได้จุกๆอยู่แล้วฟังก์ชันนะคะขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบรนด์นี้หรือยังเนาะถ้าใครจะเอาเป็นรถคันแรกคันที่2ก็ลองมาดูรถตัวจริงก่อนแต่ก่อนจะเข้ามาดูจ้าจ๋าแนะนำให้โทรหาน้องแอดมินหรือโทรหาน้องจ้าจ๋านะคะแล้วก็จองแล้วรถเข้ามาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นไม่ทันเซลล์เราเยอะนะคะรีบคว้าโอกาสตัวเองไว้ก่อนนะคะเพื่อจะได้คันนี้นะคะไปใช้งานนะคะอีกหนึ่งคันทำเงินทำทองให้ลูกค้านะโอ้โหแอร์เย็นมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ FC นะคะบอดี้รถเดิมอยู่แล้วค่ะ FC นะคะรายละเอียดเนี่ยเราก็เห็นคร่าวๆในกล้องนะ ถ้าลูกค้าคนไหนแบบว่าอยากทดลองขับอยากเข้ามาชมบริษัทเพชรยนต์ก็เข้ามาได้เพราะว่าบริษัทเปิดทำการทุกวันนะ FC นะไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะโทรหาน้องเซลได้เลยนะคะโทรหาน้องเซลได้เลยแล้วก็ request น้องจ้าจ๋านะ request น้องจ้าจ๋าเดี๋ยวจ้าจ๋าดูแลเคสให้แล้วดูแลเคสเองอ่ะมาดูในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะคะไม่100,000นะ ไม่100,000นะคะนี่เครื่องยนต์จะจ๋าสตาร์ทไว้อยู่นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเราไม่มีการยกเครื่องใหม่ไม่มีการดัดแปลงเครื่องเอารถเข้ามาไม่มีการไปแก้ไขเอาไปซ่อมก่อนไหมโน่นนี่นั่นนะคะก็คือมาสภาพแบบนี้เดิมแบบนี้เราก็ต้องขายให้แต่ว่าเราก็จะมีการเช็คก่อน274รายการตรวจสอบก่อนว่ายางมันพร้อมใช้งานหรือไม่น้ำมันเครื่องมันเสื่อมสภาพหรือยังแบตเตอรี่ค่า PPA มันยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะเราเช็คให้ลูกค้าหมด274รายการของจริงนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลย warranty เราก็มีให้ไม่ต้องกลัวนะมาดูเครื่องยนต์ค่ะ FC นะคะไม่100,000นะคะเครื่องยนต์ยังแห้งยังไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องเลยนะเครื่องยนต์ใหม่กริบนะคะรอยสีแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงรายละเอียดท่อเก็บสายไฟนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยพลาดไม่ได้จ้าจ๋าต้องให้ลูกค้าดูทุกคลิปในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงค่ะ น็อตฝากระโปรงนะคะต้องไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขันของรอยประแจนะคะคานแก้มซ้ายแก้มขวารวมไปถึง คานด้านหน้าก็เช่นกันสีเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะแล้วก็ตัวน็อตต้องไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะถ้าลูกค้ากังวลนะลูกค้ากังวลนะแนะนำเลยนะคะบริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย68นะ FC นะเข้ามาได้เลยนะคะมาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยว add ไลน์เบอร์ด้านล่าง นะคะ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวจ้าจ๋าจะส่ง location ให้มาชมรถตัวจริงนะคะแต่ว่าลูกค้าได้รถสวยรถดีแน่นอนนะคะเป็นกระบะแบรนด์รองที่ขายดีอันดับต้นๆของเพชรยนต์เหมือนกันนะคะสำหรับ NAVARA เพราะว่า1สภาพดีนะคะถ้าสภาพไม่ดีไม่เดิมนะคะทางเราจะไม่นำเข้ามาให้ลูกค้าไปใช้งานต่อแน่นอนนะคะรับรองว่าได้ความคุ้มค่าคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Nissan Navara Black Edition 2.5 ตัว E เกียร์ manual 4 ประตูนะคะราคา 479,000 บาทนะคะแล้วก็จิ้มลิงก์หรือเบอร์โทรให้ไว้ด้านล่าง request น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาเลยเจ้าแม่กระบะเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ